อัปเดตครั้งใหญ่ของ BEARHOUSE ในรอบ 6 ปีค่ะทุกคน ซึ่งเราอะทิ้งอาชีพยูทูบเบอร์มาทำตามความฝันก็คือเปิดร้านชานม BEARHOUSE ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยความฝันเรายังเหมือนเดิม เราอยากเปิดร้านชานมที่เป็นแบรนด์คนไทย และได้ไปส่งออกต่างประเทศ ซึ่งวันนี้เราก็เลยให้ของขวัญลูกค้า โดยการอัป patch BEARHOUSE 3.2 ค่ะ 1. เราเพิ่มปริมาณน้ำเกือบ 40%นะคะ ให้ลูกค้าได้กินคุ้มค่ามากขึ้นนะคะ 2. เราเพิ่มปริมาณเนื้อผลไม้ค่ะ เนื้อลิ้นจี่เราเพิ่ม 40%ให้ลูกค้านะคะ ได้กินเนื้อลิ้นจี่ที่ปริมาณเยอะขึ้นค่ะ 3 นะคะ เราเพิ่มเนื้อองุ่นให้ลูกค้านะคะ 50%นะคะ ให้ลูกค้าได้กินจุใจมากกว่าเดิมนะคะ นี่คุ้มค่าไปเลยจุกๆ 4 นะคะ เราเพิ่มเมนูใหม่ให้กับลูกค้านั่นก็คือชาฟองมะลิยูสุค่ะ ซึ่งยูสุนะคะ เรายังใช้ไร่จากญี่ปุ่นเหมือนเดิมค่ะ ทุกวันนี้คือวัตถุดิบหาได้ยากมาก แล้วก็ราคาต้นทุนต่อกิโลแพงขึ้นแบบเยอะมากๆนะคะ แต่ทุกวันนี้เราก็ยังไม่ได้เพิ่มราคากับลูกค้านะคะ แล้วก็มีเมนูใหม่อีกอันนึงก็คือเครปเค้กนุ่มบิดคอฟค่ะ เมนูนี้ทุกคนแบบอยากให้กลับมามากๆ เราก็เลยให้น้องกลับมาในรูปแบบเครปเค้กก่อนนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆๆๆแน่นอนนะคะ5นะคะ เมนูอุ่นเราเพิ่มปริมาณน้ำกว่า 30%นะคะ นั่นก็คือเมนูชานม ชานมมะลิ ชาไทยคาราเมลไลท์ ชานมหอมหมื่นลี้ นมน้ำตาลแดงนะคะ สุดท้ายนะคะ เรามี welcome point ให้กับลูกค้านะคะ ที่เพิ่งสมัครสมาชิก มีระบบแลกแต้ม แล้วก็สะสมแต้มนะคะ ที่ดูแลลูกค้าประจำของ BEARHOUSE ให้ดีมากขึ้นนะคะ ทุกคนไปลองสมัครกันได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ทุกอย่างที่อัปเกรดนี้นะคะ ก็ทำเพื่อให้ลูกค้าได้มีความสุขในทุกๆวันมากขึ้นนะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากขึ้นด้วยนะคะ ทุกคน ใครยังไม่เคยลอง BEARHOUSE นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ BEARHOUSE ด้วยนะคะ